สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน คณิตศาสตร์เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ แบบฝึกหัด เจ็ดจุดหก การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง เป็นนาที ข้อหนึ่งนะคะ เติมระยะเวลาในการทำกิจกรรม ในตารางนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรม เวลาเริ่มและเวลาสิ้นสุดมาให้นะคะ ให้เราบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เรียนคณิตศาสตร์ เวลาเริ่ม เข็มสั้นชี้ที่เลขเก้า เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ก็จะเป็นเก้านาฬิกาค่ะ และเวลาสิ้นสุดนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบ เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ก็คือเวลา สิบนาฬิกาค่ะ จาก เก้านาฬิกานะคะ ไป สิบนาฬิกา ก็จะใช้ระยะเวลา หนึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เดินทางไปทะเล เวลาเริ่มนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ด เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ก็จะเป็น เจ็ดนาฬิกาค่ะ เวลาสิ้นสุดนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ด เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ก็จะเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ จาก เจ็ดนาฬิกานะคะ ไปถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ก็จะใช้ระยะเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชั่วโมงค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ชมภาพยนตร์ เวลาเริ่มเข็มสั้นชี้ที่เลขสิบ เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ก็จะเป็น สิบนาฬิกาค่ะ และเวลาสิ้นสุดนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบสอง เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ก็จะเป็นเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ จาก สิบนาฬิกาไป สิบสองนาฬิกานะคะ ก็จะเป็นเวลา หนึ่ง สอง สองชั่วโมงค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ นอน เวลาเริ่ม เข็มสั้นชี้ที่เลขแปด เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง น่าจะเป็นช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบนาฬิกาค่ะ เวลาสิ้นสุดนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขห้า เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ก็จะเป็น ห้านาฬิกาค่ะ จาก ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึง ห้านาฬิกานะคะ ก็จะใช้ระยะเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชั่วโมงค่ะ มาดูหน้าถัดไปนะคะ ข้อสอง เติมระยะเวลาในการทำกิจกรรม ในตารางนะคะก็จะมีกิจกรรม เวลาเริ่มและเวลาสิ้นสุดมาให้ ให้เราบอกระยะเวลาเป็นนาทีค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อาบน้ำ เวลาเริ่มคือ หกนาฬิกา เวลาสิ้นสุดคือ หกนาฬิกายี่สิบนาที สังเกตเข็มยาวนะคะ จากเลขสิบสองไปจนถึงเลขสี่ ใช้ระยะเวลา ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ อ่านหนังสือ เวลาเริ่มคือ เจ็ดนาฬิกา เวลาสิ้นสุดคือ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที สังเกตที่เข็มยาวนะคะ จากเลขสิบสอง ไปเลขสิบนะคะ เป็นระยะเวลา ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบ นาทีค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ดูโทรทัศน์ เวลาเริ่มคือ เก้านาฬิกา เวลาสิ้นสุดคือ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที สังเกตที่เข็มยาวนะคะ จากเลขสิบสองไปจนถึงเลขเจ็ด เป็นระยะเวลา ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า นาทีค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ออกกำลังกาย เวลาเริ่มคือ สี่นาฬิกาสามสิบนาที และเวลาสิ้นสุดคือ ห้านาฬิกา สังเกตนะคะ เข็มยาวจากเลขหกไปจนถึงเลขสิบสอง เป็นระยะเวลา ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ นาทีค่ะ ดูหน้าถัดไปนะคะ ข้อสาม เขียนเข็มแสดงเวลาสิ้นสุดกิจกรรม ข้อที่หนึ่งนะคะ เวลาเริ่มทำกิจกรรมคือ สามนาฬิกา ระยะเวลา หนึ่งชั่วโมงนะคะ เวลาสิ้นสุดกิจกรรมก็จะเป็น สี่นาฬิกาค่ะ เพราะฉะนั้นเข็มสั้นนะคะ จากเลขสามก็จะเลื่อนมาที่เลขสี่ค่ะ และเข็มยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่เลขสิบสองค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เวลาเริ่มทำกิจกรรมก็คือ หกนาฬิกา ระยะเวลานะคะ สองชั่วโมง เวลาสิ้นสุดกิจกรรมก็จะเป็น แปดนาฬิกาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เข็มสั้นจากเลขหกก็จะเลื่อนไปที่เลขแปดค่ะ และเข็มยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่เลขสิบสองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เวลาเริ่มทำกิจกรรมคือ แปดนาฬิกาสิบห้านาที ระยะเวลาสามชั่วโมงนะคะ เวลาสิ้นสุดกิจกรรมก็จะเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ เพราะฉะนั้นเข็มสั้นนะคะ จากเลขแปดก็จะเลื่อนไปที่เลขสิบเอ็ดค่ะ และเข็มยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่เลขสามค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เวลาเริ่มทำกิจกรรมคือ สี่นาฬิกาสามสิบนาที ระยะเวลาสิบห้านาทีนะคะ เวลาสิ้นสุดกิจกรรมก็จะเป็น สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ดูที่เข็มยาวนะคะ จากเลขหกเลื่อนไปสิบห้านาที ห้า สิบ สิบห้า ก็จะไปอยู่ที่เลขเก้านะคะ และเข็มสั้นนะคะ ก็จะอยู่เลยเลขสี่มานะคะ แต่ยังไม่ถึงเลขห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เวลาเริ่มทำกิจกรรมคือ สิบนาฬิกาห้านาที ระยะเวลาสี่สิบนาทีนะคะ เวลาสิ้นสุดกิจกรรมก็จะเป็น สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ดูที่เข็มยาวนะคะ จากเลขหนึ่ง นับไปสี่สิบนาทีค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ เข็มยาวก็จะไปชี้ที่เลขเก้านะคะ ส่วนเข็มสั้นนะคะ ก็จะชี้เลยเลขสิบไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ เวลาเริ่มทำกิจกรรมคือ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ ระยะเวลาสามสิบนาทีนะคะ เวลาสิ้นสุดกิจกรรมก็จะเป็น สิบนาฬิกาสิบนาทีค่ะ ดูที่เข็มยาวนะคะ จากเลขแปดนับไปสามสิบนาทีค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เข็มยาวก็จะมาชี้ที่เลขสองนะคะ ส่วนเข็มสั้นก็จะชี้ไปที่เลขสิบค่ะ